สวัสดีค่ะ ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยค่ะ ตอนช่วงนี้ยายก็ไปออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้น้ำหนักก็ ลงมา 6 กิโลแล้วค่ะ ลงมา 6 กิโล ไปชมบรรยากาศนะคะที่ ยายไปออกกำลังกายวันนี้ ขับรถออกไป หิมะก็ลงพอดีเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้ยายก็ขับรถออกนะคะ หิมะก็กำลังลงโปรยๆ ไม่ใช่ฝนนะคะ ทุกท่านค่ะ ไม่ใช่ฝนเด้อ หิมะลงค่ะ หิมะลง ลงโปรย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 เป็นบรรยากาศที่แบบว่า ก็เหมือนกับพร่ำเพรื่อเนาะ วันหนึ่งฝนตก อีกสักพักหนึ่งหิมะลง เราก็ต้องทำใจเนาะกับธรรมชาติที่เกิดมานะคะ ทุกท่านค่ะ ธรรมชาติ ดินฟ้าอากาศเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ขับรถก็ต้องระวังค่ะ ต้องระวัง ขับรถต้องระวัง มีกระทาง ก็เขายังไม่ได้โรยเกลือนะคะ แต่หลายท่านเขาก็ขับรถออกไปทำงานแล้ว ตอนที่ยายกำลังขับรถอยู่นี่ก็เวลา 8 โมงเช้านะคะ ทุกท่านค่ะ 8 โมงเช้า มืดฟ้ามัวดินนะคะ พอมองไม่ค่อยเห็น ยายก็ต้อง ใช้ ที่ปัดน้ำฝน ปัดหิมะนะคะ ต้องเปิด ความร้อนในรถ ต้องเปิดความร้อนในรถนะคะ ทุกท่านค่ะ ไปกันเลยนะคะ ไป ยายก็จะไปออกกำลังกายทุกวัน ไม่ว่าฝนจะตก หรือหิมะจะตกก็ต้องไป เพื่อให้ ร่างกายมันดีขึ้นนะคะ เพื่อให้ร่างกายมันดีขึ้น เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าสภาพอากาศของประเทศนี้เป็นยังไง อยู่ประเทศไทยก็ฝนตก มาประเทศไอซ์แลนด์ก็หิมะตก เดือนนี้ก็เดือนมีนา วันนี้ก็วันที่ 24 แล้วเนาะ 24 มีนาแล้ว ยายก็กลับจากไทยบิน จากประเทศไทยก็วันที่13เนาะ13 3มีนา วันที่14มาถึง ฝนก็ตกทุกวัน ฝนตกฝนตก แล้วอยู่มาก็หิมะลง เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็หิมะลง ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเท่าไหร่นอกจากขับรถออกมา ที่สระน้ำ สระน้ำก็อยู่ข้างบ้านยายเนาะ ก็ขับรถก็ประมาณ10 นาทีนะคะทุกท่านค่ะ แล้วแต่บางครั้งถ้ามีรถติดก็จะขับช้านิดนึง เป็นบางวันก็รถติดนะคะ ตอนช่วงที่ยายขับเนี่ยไม่มีรถแล้ว เขาเข้าไปทำงานกันหมดแล้ว คนทำงานข้างนอกเขาก็ จะ ขับรถ แล้วคนที่ไม่ได้ทำงานไปธุระเขาขับรถ ก็บางลงนะคะ ประเทศไอซ์แลนด์เป็นประเทศเล็กๆแต่ว่ามีรถ คัน บ้านละ ไม่ต่ำกว่า3 คันนะคะทุกท่านค่ะ ไม่ต่ำกว่า3 คัน มีคนกี่คนก็มีรถทั้งนั้น <laughs> ถ้าไม่มีรถมันก็ยากกับการไปไหนมาไหน การที่เดินเขาก็แค่เดินออกกำลังกายเฉยๆ แต่เวลาจะไป ไหนจริงๆแล้วก็ต้องขับรถไปคนที่ไม่ขับรถเขาก็นั่งรถเมล์เนาะ อย่างยายนี่ก็ เดินก็เสี่ยงขับรถก็เสี่ยง <laughs> ทำยังไงได้ เห็นไหมคะมันมาปลุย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 เนี่ยเต็ม เต็มนะคะทุกท่านค่ะ กำลังลง กล้องก็จับ ได้เหมือนกับอะไรนะ ที่มัน แมลงวันบินบ่ปลิวเปล่าปลิวเปล่าปลิวเปล่า <laughs> มันตกไม่เหมือนฝนเนาะ มันตกเห็นลอยแล้วลิ้วมา ฝนตกอาจจะมีกระแสยาวๆฮะ นี่ก็ปลิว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  แต่ถ้าเอากล้องถ่ายรูปถ่ายจะเห็นชัดอยู่ ใกล้จะถึงที่ จอดเลยนะคะยายใกล้จะถึงสระน้ำแล้ว ใกล้จะถึงสระน้ำแล้วเดี๋ยวยายจะเลี้ยวเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะจอดสักพักหนึ่งเนาะ จอดสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายอีก จอดสักพักหนึ่งถ่ายอีกเราค่อยเดินเข้าไป ไอ้ที่สระ ข้างบนนั้นเลยจะเป็นที่ออกกำลังกาย ยายจะเก็บบรรยากาศออกกำลังกายมาให้ดูนะคะทุกท่านค่ะวันนี้ นี่ยายจอดรถก่อนนะคะ ดูสิ หิมะกำลังลง โปรยโปรยโปรย โปรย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 นะคะ ในเวลาเราจอดเราไม่ต้องปัดรถ ดูมันลงมา ดูมันลงมานะคะ ฟังไปด้วยนะคะ ให้ฟังที่ หิมะมันลง โสดอยู่ในรถนี่แหละ ฟังเสียงไปด้วย ฟังเสียงไปด้วยค่ะ สภาพอากาศเนาะ หนาวก็หนาว นี่แหละอยู่ ต่างประเทศอะจะเดินออกไปไหนก็ใส่เสื้อผ้ารุงรังเนาะ <laughs> อยากเห็นต่างประเทศใช่ไหมเพื่อนๆ อยากเห็นใช่ไหม นี่มาดูเลย มาดูเลยหิมะหิมะ หิมะหิมะ เหมือนกับเพลง โลกจินตนาการใช่ไหมโลกจินตนาการ โอเค เดี๋ยวไปดู บรรยากาศยายออกกำลังกายนะคะ ยายปิดเตียงนะคะ ยายปิดเตียงยายไม่ได้เปิดเตียงให้ฟังเพราะว่าอันนี้ ยาย ถ่ายแนวตั้ง ไม่ได้ใช่แนวนอนเนาะยายถ่ายให้ดูแนวตั้งเพราะว่า ไม่กล้าเอาขากล้องมา ก็ตั้งไว้กับเครื่อง ตั้งไว้กับเครื่อง มองไม่เห็นขาหรอกค่ะ มองไม่เห็นขา นี่อยู่แนวตั้งนะคะทุกท่านค่ะ ยายต้องปิดเสียงพอเสียงยายหอบ ยายหอบนะคะ โอ้ เสื้อออกกำลังกายก็มีแต่ยายไม่ได้ใส่ไปนะคะ ยายไม่ได้ใส่ไปใส่เสื้อยืดเอา ใส่กางเกงออกกำลังกาย เดินมั่งวิ่งมั่ง วันหนึ่งยายออก ชั่วโมงหนึ่งนะคะเฉพาะเดินนะคะอันนี้อยู่ในเครื่องเดินค่ะอยู่ในเครื่องเดิน อยู่ในเครื่องเดินเดินมั่งวิ่งมั่ง ช่วยให้ เราเหงื่อแตกทำยังไงก็ได้ให้เหงื่อแตกหมอบอกทำยังไงก็ได้ขอให้มันเหงื่อแตก นำแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าจะ ออกกำลังกายอย่างเดียว เราต้อง พร้อมกับอาหารด้วย นะ อยากกินอะไรก็ต้องอดเอาในช่วงนี้ เอาให้น้ำหนักลงมาแค่10 กิโลก็ยังดีอันนี้ได้6 กิโลแล้วยังขาดอีก4 กิโล พอ ถึง น้ำหนักได้สัก10 กิโลเราก็เริ่มกินอาหารอันนี้มั่งอันนั้นมั่งแต่มันก็ไม่ต้องกินอะไรที่มัน ทำให้อ้วนเนาะ กิน ก็ เอาแบบที่แบบว่ามันพอดีพอดีอันขอให้ได้น้ำหนักลงก่อน โอ้ยได้6 กิโลเหลืออีก4 กิโลเนี่ย ใจยายก็โอ้ย แต่ยายก็ไม่หยุดออกนะคะกำลังกาย จะออกไปเรื่อยๆมันทำให้ตัวเองแข็งแรงด้วย ทำให้ตัวเองแข็งแรงนะคะทุกท่านค่ะ เดินเดินเดินอย่างเงี้ย เดินเดินเดินไปเดินเดินเดินไปแบบว่ายายก็คิดนะ ที่แรกๆยายคิดว่าเอ๊ะแค่เดินเดินเดินแล้วมันจะได้ผลยังไง ทีนี้พอเราเดินเดินเดินแล้วมันเหงื่อออก พอไปทำอย่างอื่นยายก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีแต่พวกไอ้ยกน้ำหนัก ยกน้ำหนักก็ จะเจ็บหลัง จำได้คือ เดิน เดินแล้วก็ไปไอ้ที่เขา พิงหลังเนาะ กลิ้งหลังให้มันดีขึ้นทำให้ ตัวเอง สบายตัวขึ้นนะคะทุกท่านค่ะ ทำให้ตัวเองสบายตัวขึ้น ก็ ในเมื่อหมอเขาบอกยังไงก็ต้องทำเนาะ ถ้าเราไม่รู้เราก็ จะกินอะไรก็กิน ก็ออกกำลังกายยายก็มีแต่เต้นออกกำลังกายอยู่บ้านแต่ก็ไม่ได้ผล ไม่ได้ผลเนาะ ยายก็ตั้งแต่ ปีที่แล้วนี่ ยายก็ไม่ค่อยได้กินเนื้อเท่าไหร่หรอก ยายก็จะกินแต่พวกผักนั่นแหละผักกับปลา แต่ข้าวยายไม่ได้ลด นะตอนนี้หมอบอกว่าต้องลดข้าว ต้องลดข้าวพยายาม อย่ากินข้าวเยอะ ข้าวจะให้น้อยที่สุด ที่แรกๆยายเกือบจะทำไม่ได้ เพราะยายเป็นคนที่กินข้าวเยอะ เป็นคนที่กินข้าวเยอะกับน้อย ตอนนี้ ก็ เริ่มจะโอเค เพราะว่าพยายามจะกินน้ำ กินน้ำให้มันอยู่ท้อง แล้วมันก็จะนอนหลับ ตื่นมา 2-3 วันแรก ก็รู้สึกตัวเองว่า โอ้ทำไมยายต้องมาทรมานตัวเอง <laughs> อันนี้ภาพนี้เลยนะคะ ภาพแนวตั้ง ก็ได้พอประมาณขนาดนี้เลยนะคะ นะถ้ายายไม่ปิดเสียงนะคะ จะได้ยินเสียงยายหอบแฮกแฮกแฮกเลย <laughs> คนแก่ออกกำลังกาย ก็วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งตามธรรมดานะคะ วิ่งมั่งเดินมั่ง โอ้ จะถ่ายให้เห็นขาคงไม่ได้นะคะ ถ่ายให้เห็นขาก็คงไม่ได้ ว่าจะแอบเอา ขากล้องอันเล็กไปแล้ว กลัว คนที่เขาไปออกกำลังกายใกล้ๆ เขามองเนาะ เขามองว่ายายทำอะไร กันลองดู เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ก่อน จะเอา ขากล้องเล็กๆไป หาที่ตั้ง แต่ หลายคนเขาก็เอากล้องมานะ แต่เขาไม่ได้เอามาถ่าย เข้ามาฟังเพลงใส่หู <laughs> ยายทำ YouTube ยายทำ YouTube ยายเลยเอามาถ่าย แอบถ่ายเอาตัวเอง แอบถ่ายเอาตัวเองทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ กับคนที่เขามาออกกำลังกายข้างๆเนี่ย ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ เราก็ พยายามเนาะ พยายามเพื่อ ให้ร่างกายตัวเองกลับมาแข็งแรง เหมือนเดิม คนแก่ ไม่ได้ แก่ง่ายๆนะเว้ย <laughs> ต้องใช้เวลาหลายปี <laughs> พอแก่แล้วรู้สึกตัวอะไรก็เปลี่ยนไปหมดเลย อะไรก็เปลี่ยนทุกๆอย่างนะคะทุกท่านค่ะ ไปหาหมอก็มีแต่โรค <laughs> ยายจะอยู่แค่80 ปีเด้อ <laughs> ยายจะไม่ถือไม้เท้านะ <laughs> เกิดมาก็ไม่คิดนะว่า เราจะอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ก็อายุ60 กว่าแล้ว ใช้ชีวิตไปวันๆเนาะ ใช้ชีวิตไปวันๆแล้วทุกวันเนี่ย มีก็กิน มากิน หมอยังจะมาให้ลด อาหาร เอ๊ะทำไมต้องลดอาหาร <laughs> ทำไมต้องลดอาหาร ตายไปใครเขาจะเซ่นไหว้อะไรนี่คือจะขอเขากินนี่ไม่ได้แล้ว <laughs> มีชีวิตอยู่ก็ยังอดอาหาร มีชีวิตอยู่ก็ยังอดอาหารนะคะทุกท่านค่ะ มีชีวิตอยู่ก็อดอาหาร เราก็กินนะคะกินพอประมาณ สิ่งไหนที่แบบว่า มันมีพวกน้ำมันของทอดของอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ยายงดหมดทุกอย่าง ผักยายก็ยังเอามาต้มนะ เพราะว่ากินดิบบ่อยๆมันไม่อร่อย ยายชอบกินผักลวก เอาไปนึ่งอย่างเงี้ยผักกาดขาวก็ยังเอาไปนึ่งเด้อยาย เอาไปนึ่งมา กินกับน้ำพริกมันออกหวานๆมันออกหวานๆนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะยายก็จะเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนครบ ชั่วโมงนั่นแหละ ครบชั่วโมงใช้วิธีเดินอย่างเดียวจะใช้วิธีเดินอย่างเดียวเพราะไปทำอย่างอื่นยายก็ไม่ เหงื่อไม่ออก ก็เลยจะใช้วิธีเดินอย่างเดียว ควบคุม น้ำหนักนะคะ ควบคุมน้ำหนักเหงื่อแตก อันนี้ก็มาเอนหลังนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเครื่องที่แบบว่า มาข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้ ยายก็เลยมากลิ้งหลังนิดนึง มากลิ้งหลัง มันเอนแล้วทำให้หลังเรามันเบาลงนะคะมันเบาลง เอนแล้วก็พิงแล้วก็เดี๋ยวยายจะทำข้างหน้าให้ดูนะคะ ทำข้างหน้าก้มมาข้างหน้า มันช่วยให้หลังดีขึ้น ติดฝรั่งด้วยฝรั่งมาข้างหลัง <laughs> เขาก็เล่นเครื่องอื่นเนาะ ยายไม่ได้ถ่ายไอ้ เครื่องออกกำลังกายเขามีเยอะมาก ไม่กล้าถ่าย ขึ้นไปคนเยอะ คนเยอะนะคะเนี่ย ยายก็พยายาม ดักเอาแต่ วิดีโอเจ้าของ เอาแต่รูปเจ้าของ ยายก็ระแวงเนาะ แต่เขาไม่ได้มีป้ายห้าม เพราะว่า ทุกคนเขาก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแต่ว่าเขาเอาฟังเพลงเสียบหูฟัง แล้วเขาก็ออกกำลังกายไปด้วย เดี๋ยวยายจะเปลี่ยนเอาข้างหลัง เอาข้างหน้า เอาหน้าเข้ามา เนี่ย จะดันอย่างเงี้ย มันจะช่วยหลังเราดีขึ้นเหมือนกัน มีสองแบบ มีสองแบบนะคะทุกท่านค่ะมีอยู่สองแบบ โอเคนะคะ ช่องยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ยายได้ทำคลิปมาให้ชมเรื่อยๆค่ะ ยายขอบคุณมากๆนะคะท่านที่ ติดตามยายใหม่ๆยายอาจจะไปหาช้าหรือเร็วก็ จะตามนะคะเพราะยายมีบ้าน FC อยู่ มีบ้านเล็กบ้านน้อยอยู่ เดี๋ยวก็ตามไปค่ะแต่ต้อง ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะยายสุพาไอซ์แลนด์ไทย ขอบคุณ มากๆที่รับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายยายสุพาไอซ์แลนด์ไทย